จาก รายงานการวิจัยเนี่ย
ครับ
เขาก็ให้ นิยามเอาไว้พอสมควร ซึ่งที่ฉันดูนิยามแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ไม่ใช่คนเจน BB หรือ Baby Boom
<laughs> ครับ
ไม่ใช่คนแม้กระทั่งเจน X ไม่ใช่คนเจน Y ต้องเป็นเจนที่อายุน้อยกว่านั้น
อืม
นะคะ
อืม
ทีนี้ทำไมดิฉันถึงได้พูดอย่างนั้นนะคะ คือถ้ามองในมุมของสื่อเนี่ย เราก็ทราบกันดีว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยมีพลังมาก ทีนี้ถามว่าใครเป็นคนผลิตโซเชียลมีเดีย
อืม ครับ
อาจารย์เมื่อก่อนนี้เนี่ย วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เรารู้ว่าใครเป็นคนผลิต แล้วก็วิ่งไปไทยรัฐไปมติชน ไปสถานีโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยคือแหล่งสารแหล่งข้อมูลข่าวสาร แต่พอถึงยุคปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อเนี่ยทุกคนสามารถเป็นสื่อได้
ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยมันคือคนบวกกับ มีเดีย
อืม
หรือถ้าจะว่าไปแล้วโซเชียลมีเดียเนี่ย มันก็คือมนุษย์บวกกับอมนุษย์ <laughs> อมนุษย์ อมนุษย์นี่คือคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับ
เขาคืออมนุษย์เลยอะค่ะ แล้วเขากำลังทำงานกับมนุษย์นะคะ แล้วก็จะมีพลังมาก ซึ่งเราจะเห็นได้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เอาทางการเมืองแหละในปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับเห็นชัดฮะ
คือการทำงานระหว่างมนุษย์กับอมนุษย์
อืม
แล้วก็มีพลังมาก สามารถที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านได้นะคะ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีคนแค่กลุ่มเดียวพวกสื่อที่จะผลิตข้อมูลข่าวสาร
ครับ
แต่ว่าพลเมืองเนี่ยเข้าไปผลิตสื่อเสียเองด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมองแค่สื่ออย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องเอามนุษย์ไปบวกกับอมนุษย์คือบวกกับสื่อนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ